สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นุ่นจะมาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่ารักที่จบไปแล้วเขาจะกลับมาไหมนะคะ ซึ่งเป็นหัวข้อนะคะที่ลูกดวงขอมานุ่นอาจจะทำให้ช้านะคะ หรือใครรู้สึกว่าขอมาแล้วนุ่นยังไม่ได้ทำให้นะคะคอมเมนต์มาใหม่เนาะเผื่อบางทีอะค่ะอาจจะหาไม่เจอนะคะนุ่นหาไม่เจอหรือว่าบางทีนุ่นอาจจะข้ามนะคะรบกวนเพื่อนๆนะคะคอมเมนต์มาใหม่นะคะนุ่นจะทำคลิปให้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาเริ่มกันเลย ให้เพื่อนๆนะคะตั้งจิตอธิษฐานนะคะใครที่มาเห็นคลิปนี้แสดงว่าคุณมีพลังงานดึงดูดนะคะที่ทำให้มาเห็นคลิปนี้เนาะ ก็คลิปนี้นะคะเป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ด้วยเป็นแนวทางนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอเช็คพลังงานของเขาก่อนนะคะ เขาคนนั้นนะคะคิงถือดาบเป็นคนใจร้อนนะคะเป็นคนพูดจาตรงเป็นคนพูดจาแรงนะคะอารมณ์แปรปรวนง่ายนะคะแล้วก็ ชาริออตนะคะอาจจะเป็นคนเดินทางบ่อยอาจจะเป็นชาวต่างชาติเป็นชาวราศีกรกฎนะคะ หรือเป็นคนที่อาจจะ เดินทางหรือว่ามีความเป็นตัวตนของตัวเองสูงอะค่ะอาจจะเป็นคนที่มีเหตุผลในตัวเองเยอะนะคะหนึ่งไม้เท้าเนี่ยเขาอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางหรือเกี่ยวกับชีวิตของเขานะคะ แล้วก็นะคะ การทำงานนะคะเขาเหมือนเริ่มต้นการทำงานใหม่ย้ายงานเป็นตำแหน่งงานนะคะคนคนนี้เนาะพลังงานนี่คือพลังงานของเขาเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณนะคะ อัศวินดาบคุณเองก็พอๆกันกับเขานะคะเป็นคนใจร้อนหรือว่าเป็นคนแปรปรวนง่ายอารมณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะแต่คุณจะน้อยกว่าเขานะเขาจะอารมณ์แบบ รุนแรงมากกว่า Hermit คุณเป็นคนมีความเป็นโลกส่วนตัวสูงนะคะบางคนชอบอ่านหนังสือบางคนชอบศึกษาหาความรู้บางคนชอบเรียนบางคนเป็นครูบาอาจารย์หรือกำลังจะ ชอบสอนคนอื่นนะคะใช้วิธีแนวทางความคิดนำความรู้ไปสอนคนอื่น The Star คุณมีความโดดเด่นนะคะหน้าตาดีมีเสน่ห์หรืออาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะบางคนชอบร้องเพลงบางคนชอบเสียงเพลงบางคนอาจจะเป็นดารานักแสดงก็ได้นะคะ10ดาบแต่คุณเองเป็นคนที่มีเรื่องราวความเศร้าในชีวิตอาจจะเคยอกหักเสียใจผิดหวังนะคะหรือมีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณผ่านเรื่องเลวร้ายผ่านมรสุมมานะคะ ถ้าเรื่องราวของคุณกับเขาตรงนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะคะใครชอบสีทาปากของนุ่นนะคะก็ติดต่อหลังไมค์มาได้นะคะแท่งละ99 บาทนะคะ นุ่นใช้เองนี่นุ่นทาเองนะคะสีแดง ก็จะแรงๆหน่อยนะคะ99 บาทส่งฟรีนะคะ เดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลยนะ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะเพราะว่ากลางวันบ้านนุ่นก็คือมีการเลี้ยงเด็กเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า รักที่จบไปเขาจะกลับมาไหมนะคะ คิงถือ ไม้เท้านะคะ คิงถือไม้เท้าทำงานทั้งคู่เลยบ้างานทั้งคู่เลยคุณมีความเป็นคู่กันเนาะหนึ่งไม้เท้ามีโอกาสนะคะในการเริ่มต้นเนาะชาริออตนะคะอาจจะมีการเดินทางคุณกับเขาอาจจะดีลกันเขาอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาหรืออยู่ไกลกันกับคุณก็ได้นะคะเขาอาจจะเคยพูดจารุนแรงใส่คุณหรือเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมานะคะทำให้คุณเสียใจทำให้คุณเสียอกเสียใจหรือมีการเลิกลากันไปนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่าเดอะสตาร์ยังมีความหวังอยู่นะคะในความสัมพันธ์นี้ แม้แต่ว่ามันจะความหวังมันจะดูลิบหลี่หรือว่าดูเหมือนเป็นไปไม่ได้นะคะคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้หรอนะคะแต่มันจะเป็นไปได้นะคะมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรับโชคปุ๊บปั๊บดีกันปุ๊บปั๊บกลับมานะคะ แต่ว่าในการกลับมาเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีกันเลย 100% ความรักอาจจะไม่ได้ก้าวกระโดดไปเลยนะคะแต่ว่าจะเป็นแบบค่อยๆนะคะกลับมาอาจจะแบบปรับความเข้าใจกันเป็นเพื่อนกันก่อนขออภัยกันนะคะเรียนรู้กันใหม่นะคะเพราะไพ่มันขึ้นแบบนั้นแล้วอาจจะมีความหวาดระแวงไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันนะคะหรือมันอยู่ในช่วงปรับตัวนะให้คุณนะคะเป็นตัวของตัวเองเป็นเอมเพสคนที่สมบูรณ์แบบนะคะ ไม่ต้องคาดหวังกับเขาไม่ต้องไปให้คุณปล่อยวางให้คุณอยู่กับตัวเองให้ได้นะคะแล้วก็ปล่อยเรื่องราวมันเป็นไปตามธรรมชาติในสิ่งที่มันควรจะเป็นเนาะไม่ว่าเขาจะเคยเจ้าชู้หรือไม่นะคะเขาจะมีคนเข้าหาหรือเปล่าให้คุณปล่อยวางเนาะให้คุณรู้สึกว่า ฉันคุยกับเขาเนี่ยก็คือมีโอกาสที่จะทั้งเสียใจและผิดหวังนะคะคุณเองก็รู้คุณเองก็แบบคิดว่าตัวเองก็มีเสน่ห์เหมือนกันในเมื่อถ้าเขาจะมีตัวเลือกคุณเองก็มีสิทธิ์เลือกนะคะอย่าไปติดตามเขาตลอดเวลานะคะให้คุณทำตัวเหมือนแบบอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขานะแล้วเรื่องราวมันจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ เดี๋ยวเราดูซิว่าถ้ารักที่จบไปเนี่ยเขาจะกลับมาแล้วเนี่ยเขาจะกลับมาเมื่อไหร่นะคะ อะไรยังไงเมื่อไหร่กันนะคะ1 เดือน เร็วสุด1 เดือนนะคะใน1 เดือนนี้เขาจะมีโอกาสกลับมานะคะ3 เดือน3 เดือนอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ6 เดือน6 เดือนนี้อาจจะยุ่งวุ่นวายอะค่ะคือ1เลยนะถ้าเขากลับมาจะกลับมาอย่างกระทันหันนะคะภายใน1 เดือนนี้ กับภายใน1ปีนี้นะคะจะมีการได้เริ่มต้นความสัมพันธ์นะ เร็วสุด1เดือนช้าสุด1ปีนะคะ ถ้าหลังจากนั้นไปแล้วจะเหนื่อยนะ อ่ะ เรามาดูว่าถ้าเขากลับมาแล้วเรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ เนี่ยมันมีโอกาสที่เขาจะกลับมาอย่างกระทันหันนะอย่างที่บอกว่าคุณให้ปล่อยวางไม่ต้องไปคาดหวังว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่านะคะถ้าคุณไม่คาดหวังเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะกลับมาคุณเป็นเอ็มเพสให้ได้อะอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องแคร์เขาโดยไม่ต้องคาดหวังกับเขานะคะมันจะดีมากๆอะไรที่มันเคยหวาดระแวงเคยคิดมากก็ปล่อยไปเลยค่ะเหมือนคุณเคลียร์ตัวเองเคลียร์พลังงานที่ไม่ดีอะเรารู้นะว่ามันทำยากอะค่ะแต่ว่าถ้ามันทำได้มันก็ดีต่อตัวคุณเองนะเนี่ยค่ะคุณเองจงให้โอกาสตัวเองนะคะให้ตัวเองได้มีตัวเลือกให้ตัวเองได้มีทางเลือกนะคะบ้างนะอย่าไปจมอยู่กับเขาแล้วก็มีพื้นที่ส่วนตัวนะคะเวลากลับมารักกันเนี่ยคุณเองอาจจะต้องมีพื้นที่ส่วนตัวให้มากขึ้นนะคะหรือว่าอยู่ในโลกของคุณให้มากขึ้น หากิจกรรมของตัวเองทำนะคะไม่ต้องตามเขาตลอดเวลาอาจจะต้องมีงานพิเศษนะคะงานที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ต้องคิดเรื่องของเขาอะ แล้วเขาจะเป็นฝ่ายตามคุณเอง ความรักครั้งนี้เขาจะเป็นฝ่ายตามเป็นฝ่ายดูแลเป็นฝ่ายเยียวยาเป็นฝ่ายเอาอกเอาใจอะค่ะเพราะว่าเขาเคยทำให้คุณเสียใจเนาะแต่ถ้าคุณไปคาดหวังหรือไปตามเขาเมื่อไหร่หรือกลับไปเป็นลูปเดิมที่แบบไปคอยเอาใจใส่เขาไปติดตามเขาตลอดเวลาคุณจะกลายเป็นสิบดาบคุณจะกลายเป็นคนที่เสียใจทันทีนะคะ อันนี้นุ่นฝากไว้เพราะว่าเขาเองเนี่ยเป็นคนเดินทางบ่อยอาจจะอยู่ไกลจากคุณด้วยเขาอาจจะไม่แน่นอนเนาะแล้วก็เป็นคนอารมณ์แปรปรวนด้วยแล้วก็พูดตรงด้วยบางครั้งเขาอาจจะทำให้คุณเสียใจโดยที่คุณแบบอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้อะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณนะคะเปลี่ยน reset ตัวเองใหม่แล้วมันจะดีขึ้นนะคะโฟกัสที่การงานให้เขาเป็นฝ่ายตามให้เขาเป็นฝ่ายพยายามแล้วความรักครั้งนี้มันจะดีขึ้น เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่นางฟ้ากันหน่อย ไพ่นางฟ้ากันหน่อยนะคะ เก็บไว้ในกระเป๋าตังค์เลย เนี่ยค่ะความรักครั้งนี้คุณต้องเริ่มจากการเป็นเพื่อนหรือให้เพื่อนช่วยในความสัมพันธ์นี้นะคะคุณเป็นคนน่ารักคุณสมควรที่จะได้รับความรักอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เขาเองเนี่ยจะต้องเรียนรู้ในการรักษาคุณไว้นะหรือเรียนรู้ในความรักษาความสัมพันธ์นี้นะคะคุณอาจจะมีการได้ไปฮันนีมูนไปท่องเที่ยวด้วยกันนะคะความรักมันจะหวานขึ้นแหละ มันเหมือนกับความรักครั้งนี้มันจะมีความสนุกสนานคุณจะรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ปัญหาอะไรเนี่ยที่มันจะต้องเยียวยาเนี่ยก็คือเคลียร์กันนะคะหรือว่าถ้าเขามีปัญหา เรื่องครอบครัวของเขาก็ให้เขาเคลียร์แต่ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องครอบครัวก็ให้คุณเคลียร์เนาะล้างพลังงานที่ไม่ดีค่ะแล้วเดี๋ยวมันจะมีบทสนทนาหรือมีการพูดคุยที่ชัดเจนมากขึ้นหรือทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะให้ล้างพลังงานที่ไม่ดีออกไปเนาะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ Move on นะคะ ถ้าคุณจะ move on คุณสามารถ move on ได้เลยนะคะ หรือเขาจะ move on กลับมาหาคุณนั่นเองนะคะ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะ เขาก็อยากให้คุณอยู่กับเขาไปนานๆ นุ่นก็เลยคาดอ่านจากไพ่เนี่ย คิดว่าเขาน่าจะ move on กลับมาหาเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเขาตกหลุมรักเพื่อนๆนะคะ เหมือนตกหลุมรักซ้ำแล้วซ้ำเล่านะ เขาอยากดูแลคุณนะคะ แล้วก็ มีฉันแล้วยังจะมองหาใครอีกนะคะ เหมือนคุณกำลังจะ move on ไปมีความรักใหม่เนาะเขาก็เลยบอกว่าจะมีฉันแล้วเนี่ย เธอจะ move on ไปไหนล่ะ อะไรประมาณนี้เนาะ ข้อความจากจักรวาลค่ะ ร่วมมือเขาอยากจะขอความร่วมมือจากคุณนะคะ ลางร้ายเหมือนกับว่ามันจะต้องผ่านเรื่องราวความเสียใจเนาะเพราะคุณเลิกลากันไปนั่นแหละ แล้วก็จะมีการเดินทางมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้คุณใจเย็นขึ้น เหมือนความรักความสัมพันธ์ทางนี้มันต้องใจเย็นขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะธาตุหรือราศีของเขาเนาะ ราศีมังกรนะคะ คนที่เกิดวันที่ 22 ธันวานะคะ ถึง 19 มกรานะคะ ราศีพิจิกนะคะ คนที่เกิดวันที่ 24 ตุลานะคะ ถึง 22 พฤศจิกายนนะคะ ราศีธนูนะคะ คนที่เกิดวันที่ 23 พฤศจิกาถึง 21 ธันวานะคะ ราศีตุลนะ ราศีตุลนะคะ คนที่เกิดวันที่ 23 กันยานะคะ ถึง 23 ตุลาขออีกหนึ่งใบ ราศีสิงห์นะคะ คนที่เกิดวันที่ 23 กรกฎาคมถึง 22 สิงหานะคะ บอกว่าความรักของคุณมันก็เหมือนการทดลองนะคะ บททดสอบบทหนึ่งนะคะ คุณจะผ่านด่านหรือไม่ได้นะคะ มันก็ต้องลองผิดลองถูกกันก่อนนะคะ แล้วก็เหมือนขนมหวานนะคะ เหมือนคุกกี้เนาะที่กว่าคุณจะ รู้สึกว่ามันอร่อยเนี่ย คุณก็ต้องลองหรือว่า เจอรสชาติที่ถูกใจ เหมือนเราต้องกินจนเจอรสชาติที่ถูกใจอะค่ะเดี๋ยวเรามาดูอักษรนะคะ ตัว W นะคะ ตัว W ตัว V นะคะ ตัว D นะคะ ตัว S นะคะ ตัว M นะคะ ตัว F นะคะ ตัว S ตัว B นะคะ ตัว P ตัว Z นะคะ ตัว E แล้วก็ตัว C นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามนุ่นรบกวนด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่สนับสนุนช่องนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะ วันนี้นุ่นไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย